เอาละครับ เรามาเจอยายนะครับ ยายบอกผมหล่อมากนะ
เออ
ยายผมหล่อมากปะ
หล่อแต่
หล่อไหม
หล่อ
หล่อเหรอ
โอ้ยพอดีค่ะ
ผมเหมาแล้วครับเหลือถุงเดียวพอดี
จ้าจ้าโชคดีนะจ้า
อ่ะยาย ร้อยนึงเลย
อ้าวขอบอายุวันโนสุขังพลังจ้า
ไม่ต้องทอน ครับยายไปไปแล้วนะไปแล้ว
จ้าจ้า ตะกร้าไม่ชอบ
ไปแล้วยายผมไปแล้ว
อ๋อยายก็จะ
อ๋อร้อยร้อยนี่ไม่ต้องทอนไงผมเอาตะกร้าด้วยยาย
โอ้โหไปไม่ได้
โอ้หยอกหยอกยาย
ค่ะค่ะโชคดีนะลูกนะ
ครับผม
ยังไม่มีครอบครัวเหรอ
มีแฟนครับแต่ไม่มีลูกยังไม่มีลูก
อ๋อนี่แฟนใช่ไหม
ครับผม
แหมถ่ายไว้ที่เขาหล่อนะนี่
<laughs>
ค่ะ ขอให้ยายแข็งแรงนะคะ
จ้าจ้าโชคดีนะลูกนะ
ขายรวยๆค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวไปฝากแม่ยายนะครับ
จ้าโชคดีลูก
ที่บ้าน ไป
ไม่
นี่หนูสอบแบบขี่ผ่านแล้ว
เนี่ยแม่บอกแล้วเห็นไหมล่ะ
รอบเดียวเลยโอ้โหเขาให้ห้าสิบผมได้สี่เจ็ดเลย
เนี่ยแม่บอกแล้ว ก็แม่ให้พรไปเห็นไหมล่ะ
โหแล้วเลี้ยวนี่ปั๊บปั๊บปั๊บผ่าน
ผ่านเลย
อ้าวผมซื้อข้าวโพดมาฝาก
โอ้โหน้ำใจ
นะน้ำใจ
ของขวัญรางวัล
ของขวัญรางวัล
ที่ค้างไว้หรือเปล่า
ค้างอะไรนี่แหละ
โอ้โห ก็ยังดี ไม่ง่ายจังวะ
เก่งอ่ะ
เก่งบอกแล้วแม่มาให้พรไปเมื่อเช้า
ให้พรให้ทิวแต่ไม่ให้พรหนู หนูไม่ผ่านเลย
ถ้าเองไม่ได้ออกมา
เออ
โอ
ถ้าเองไม่ออกมาที่มันออกมา
้ หนูไม่ผ่านเนี่ยต้องไปอีกเนี่ย
เหรอ
อืม
เดี๋ยวแม่ให้พรใหม่ไม่ต้องกลัว